ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะอืม
ทำไมน้องเอามะเขือยัดเข้าไปสิครับ
ไม่อะค่ะเพราะไม่รู้สึกไม่รู้สึกคุณทำอะไรเนี่ย
โอ้ยมะเขือมะ
อ่อนหัดไปหรือเปล่า
มะเขือยาวยัดเข้าไปลึกๆครับน้องจ๋าชักเข้าชักออกครับนอนไม้ทางเข้าก็ยัดเข้าไปเลยครับ
เปล่า ไม่รู้สึกเลยค่ะเพราะว่าอย่างนี้มันเล่นเล่นแบบนี้มันเบเบอะมันอ่อนมากเลยอ่ะเขาเล่นเขาไม่เขาไม่อย่างนี้กันนะรู้ป่ะ
ทำไม ทำไมครับ เป็นยังไงยังไงครับ
เล่นอะไรเป็นผู้ชายอะไรเล่นให้ผู้หญิงไม่รู้สึกไม่มีอารมณ์อะไรเลยอะฮะ
ทำไมครับ
อ่อนมากรู้ป่ะ
ไม่ของน้องตายด้านครับ
ว่าไม่ได้ตายล่าหรอกเพราะเสียงคุณ
ตายด้านตายด้าน
เสียงคุณนี่มันแบบว่าเออมันไม่ไม่ได้เลยแล้วแบบที่พูดออกมานี่มัน
โอ้ยมันตายด้านของน้องมันตายด้านตายด้านไม่มีความรู้สึกทางเพศตายด้านตายด้าน
ไม่อะ กระจอก กระจอกบอกตรงๆเลยว่ากระจอกมาก
ตายด้านจริงๆของน้อง
เปล่าคุณมากกว่าไม่มีความสามารถ
โอ้ย
เป็นผู้ชายที่ไม่มีน้ำยาที่สุดเลยไม่ต้องโทรมาแล้วนะไร้อารมณ์สิ้นดีเลย
อยากกัดหัวนมเลยอยากกัดหัวนมจังเลยดูดหัวนมจังเลยอยากดูดกินน้ำนมจังเลย
ไร้อารมณ์สิ้นดีค่ะคุณทำอะไรออกมา
โอ้ยจึงดูดแรงๆดูดแรงๆกัดดึงแรงๆ
บอกไว้นะฟังเสียงคุณน่ะไปดูหมาเอากันน่ะยังมีอารมณ์กว่าอีก
โอ้
บอกให้
ยหมามันเจ็บมันเจ็บนะมันยาวใหญ่มัน
ไปเลยค่ะอย่ามายุ่ง
อยากจับทางขาน้องจังเลย
อือฮึ แล้วอะไรอีก
จริงๆอย่าง ไม่อยากยกขาขึ้นขาคอแล้วจับทางขาออกแล้วดันไปยังเลย
หรอ
เออ
อืม
จริงๆแล้วบีบน้ำด้วยดูดน้ำด้วยเลยเจ็ดด้วย
หรอ
จ้า
อืม รู้นะว่าคุณอยู่ที่ไหนอะแล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้ตำรวจไปจับคุณด้วย
รู้ รู้รู้เธอยอมตายเพื่อคุณยอมตายบนอกน้องครับ
อ๋อยอมตายเหรอคะบอกแล้ว
จ้ายอมตายบนน้อง
เสียงคุณหรือทุสิ่งที่คุณพูดมารู้ไหมว่าทำให้คนอื่นไม่รู้สึกอะไรเลยบอกแล้วไง
โอ้ก็น้องตายด้านก็มันเป็นอย่างนี้น้องตายด้านโดนกระแทกด้านก็ตายด้านสิ
ไม่หรอก ไม่ไม่ไม่อะค่ะฟังเสียงคุณแล้วมันไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะ
โอ้ยตายด้านแสดงว่าโดนมามากสิตายด้านเรา
ป่าแล้วค่ะนี่มีอะไรแนะนำให้เอาปะ
หมดความรู้สึก อะไร
ไปแดกยาแล้วตายซะ
โอ้